ปิดท้ายกันที่รอบวันในเขตจังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะคะแล้วก็จะลากันที่บอกเล่า90ค่ะ ชุมชนทุ่งตะกาดพลีได้นำพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ตั้งประดิษฐานภายในชุมชนประดับธงตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ผืนสีฟ้าและธงไตรรงค์พร้อมกับได้นำอุปกรณ์เครื่องมือทำความสะอาดร่วมกันทำความสะอาดพร้อมกันนี้ยังได้ช่วยกันตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่รกร้างบริเวณข้างทางให้ดูสวยงามเป็นระเบียบมากขึ้นวัตถุประสงค์เพื่อต้องการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมนี้นอกจากนี้ยังใช้โอกาสสำคัญวันดังกล่าวรวมพลังคนในชุมชนร่วมกันทำความสะอาดชุมชนและที่อยู่อาศัยให้น่าอยู่อีกด้วย ที่ชุมชนศาลเจ้าพ่อเสือนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมด้วยนายอธิคุณบุตรยิ่งรองนายก เทศมนตรีหัวหินร่วมงานทำบุญประจำปีศาลเจ้าพ่อเสือและกิจกรรมรณรงค์อาหารเมนูชูสุขภาพโดยมีนายนพพรวุฒิกุลหัวหน้ากลุ่ม หัวหินพลังใหม่นายจิรวัฒน์พรามณีรองปลัดเทศบาลนางสาวสิรินาถสัตยายุทธผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมนายมานิตนามเดชประธานชุมชนศาลเจ้าพ่อเสือคณะกรรมการชุมชนตลอดจนชาวบ้านเข้าร่วมกิจกรรมสำหรับกิจกรรมทำบุญศาลเจ้าพ่อเสือนั้นชาวชุมชนได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยกำหนดในวันขึ้น9ค่ำเดือน9ซึ่งได้ จัดติดต่อกันมากว่า 50 ปีแล้วทั้งนี้ศาลเจ้าพ่อเสือเป็นที่เคารพสักการะบูชาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวชุมชนเป็นเวลาช้านานแล้วซึ่งในการบูชานั้นก็จะนำทั้งอาหารคาวหวานอาหารสดที่นำมาถวายซึ่งในวันนี้นอกจากชาวชุมชนจะทำการบูชาศาลเจ้าพ่อเสือแล้วยังนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาประกอบพิธีทำบุญทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชาวชุมชนอีกด้วยโดยอาหารที่นำมาร่วมทำบุญในครั้งนี้เป็นอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพไม่ใส่ผงชูรสและมีรสอาหารครบถ้วนเพื่อเป็นไปตามรูปแบบของงานที่ว่ากิจกรรมรณรงค์อาหารเมนูชูสุขภาพ นายอธิคุณบุตรยิ่งรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินตรวจเยี่ยมงานเทพื้นลานแอโรบิกภายในชุมชนขนาดความกว้าง 10 เมตรยาว 15 เมตรหลังจากให้การสนับสนุนเงินจำนวน 20,000 บาทเพื่อให้พี่น้องชาวชุมชนได้ใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกายด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในด้านต่างๆที่มีความทันสมัยสะดวกสบายมากขึ้นทำให้วิถีชีวิตของคนไทยเปลี่ยนไปประชาชนมีการออกกำลังกายน้อยลงมีผลทำให้ร่างกายอ่อนแอเกิดปัญหาสุขภาพทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บซึ่งเป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวชุมชนทางรถไฟที่จะได้เริ่มดูแลสุขภาพด้วยการร่วมออกกำลังกายณสถานที่ออกกำลังกายใกล้บ้าน นอกจากนั้นนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้ตรวจการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมถนนไปวัดต้นจรูน 11 โค้งชุมชนเขาพิทักษ์หลังจากได้รับการร้องเรียนจากผู้ใช้เส้นทางสัญจรไปมาในเรื่องของถนนเป็นหลุมเป็นบ่อซึ่งปัจจุบันทำการปรับเกรดถนนบริเวณดังกล่าวแต่เนื่องจากเป็นช่วงหน้าฝนการดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จในบางช่วงต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าวซึ่งทางเทศบาลเมืองหัวหินกำลังดำเนินการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างถนนเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวชุมชนต่อไป ที่ศาลาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำปราณจ่าสิบเอกเทียนชัยจิระวงศ์ปลัดอำเภอ ปราณบุรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนเพื่อสนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเพื่อให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้แก่ประชาชนให้รู้วิธีการใช้การดูแลรักษาการพัฒนาทักษะชุมชนให้สามารถซ่อมบำรุงเครื่องมืออุปกรณ์การประกอบอาชีพและเครื่องใช้ในครัวเรือนตลอดจนสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับชุมชนในการถ่ายทอดความรู้และพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนในการสร้างมูลค่าและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนได้วัตถุประสงค์เพื่อขยายบทบาทศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนด้านการซ่อมเครื่องมือเครื่องจักรกลที่ใช้ในการประกอบอาชีพเครื่องมืออุปกรณ์ดำรงชีวิตประจำวันของครัวเรือนให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้การซ่อมบำรุงแก่ประชาชนและชุมชนเพื่อยกระดับช่างชุมชนและพัฒนาสุขอนามัยพื้นฐานตลอดจนพัฒนานวัตกรรมต่อยอดเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบางพงอำเภอปราณบุรีนางสิริพรเผ่าพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพงเป็นประธานพิธีเปิดการประชุมประชาคมระดมความคิดเห็นในการจัดทำผังชุมชนตำบลบางพงตามภารกิจกรมที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมและการบริหารงานแบบบูรณาการ3หน่วยงานกับอบต.โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนกลุ่มพลังมวลชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสำหรับการประชุมประชาคมเพื่อระดมความคิดเห็นโครงการบริหารงานแบบบูรณาการเพื่อสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบริการและขอบเขตการดำเนินงานภายนอกกิจกรรมการจัดทำผังชุมชนตำบลบางพงตามภารกิจกรมโยธาธิการและผังเมืองที่มุ่งเน้นปี 2554 กับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดประจวบสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติในการทำงานให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่เน้นการพัฒนาองค์กรและสร้างความเข้มแข็งให้องค์กรเป็นการสนับสนุนให้องค์การบริหารส่วนตำบลได้ทั้งผลงานและการพัฒนาบุคลากรควบคู่กันไปแล้วยังเป็นการทำงานเชิงรุกเพื่อนำนโยบายการสร้างความรู้ความเข้มแข็งให้องค์การบริหารส่วนตำบลพัฒนางานที่เป็นภารกิจหน้าที่สู่ความสำเร็จเป็นรูปธรรม ช่วงสายของวันที่ 8 สิงหาคมชาวบ้านพบศพเด็กถูกทิ้งไว้ข้างกองขยะถนนบ่อนไก่เขาพิทักษ์ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเขตอำเภอหัวหินจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบด้านพันตำรวจโทชัยวัฒน์สืบยิวพนักงานสอบสวน จึงรีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถานที่เกิดเหตุเป็นกองขยะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเขตอำเภอหัวหินพบชาวบ้านยืนคอยเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยความตกใจจากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์คือนางสำริดอินนอกเป็นชาวบ้านอยู่ในละแวกดังกล่าวกล่าวว่าในช่วงเช้าได้ออกเดินหาหน่อไม้แล้วจู่ๆก็เห็นมีห่อผ้าและมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาจึงเปิดออกดูซึ่งก็พบว่าเป็นศพเด็กทารกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกก็เลยแจ้งกับรปภ.ที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยฝั่งตรงข้ามให้ช่วยแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อร่วมตรวจสอบส่วนศพเด็กทารกที่ถูกทิ้งได้มีการนำผ้ามาห่อเพื่อปกปิดไว้ก่อนที่จะนำมาทิ้งอีกด้วยโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการเก็บหลักฐานเพื่อหาตัวแม่ใจแตกมาดำเนินคดีต่อไป พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำค่ะได้รับแจ้งว่ามีรถเก๋งเฉี่ยวชนคนเดินเท้าเสียชีวิตบริเวณถนนสายเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพหลักกิโลเมตรที่ 207 หน้าทางเข้าการประปาเทศบาลเมืองชะอำจึงรุดตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชร พบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายนอนอยู่กลางถนนทราบชื่อคือนายปัญญาจินดาแก้วอายุ 45 ปีชาวอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีเป็นช่างซ่อมรถยนต์ของอู่แห่งหนึ่งในอำเภอชะอำถัดออกไปประมาณ 20 เมตรพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีฟ้าหมายเลขทะเบียน 3 ทท 0980 กรุงเทพสภาพรถด้านหน้าพังเสียหายสาเหตุเบื้องต้นทราบว่านายปัญญาจินดาแก้วได้ไปหาปลาที่บริเวณข้างการประปาแล้วกำลังจะกลับที่พักแต่ขณะที่กำลังจะเดินข้ามทางไม่ทันสังเกตเห็นว่ามีรถเก๋งวิ่งมาด้วยความเร็วจึงทำให้ถูกรถเฉี่ยวชนจนเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ส่วนในเขตของอำเภอปราณบุรีค่ะเวลา 22:30 น.ของวันศุกร์ที่ 5 สิงหาคมพันตำรวจโทสำราญเตชะวันโตพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปราณบุรีได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีว่ามีเหตุรถจักรยานยนต์ถูกชนและมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิพบศพชายวัยรุ่นนอนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทราบชื่อภายหลังว่านายชิดชัยคล้ายสังหรือเอ็มอายุ 21 ปีอยู่บ้านเลขที่ 80/27 หมู่ที่ 4 ตำบลเขาน้อยอำเภอปราณบุรี มีบาดแผลฉกรรจ์ที่บริเวณใบหน้าและศีรษะและลำตัวที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟิโน่สีชมพูดำทะเบียนขอไข่คอควายพพาน109ประจวบคีรีขันธ์ล้มอยู่สอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่าผู้ตายได้ขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ารถบรรทุก10ล้ออย่างกระชั้นชิดและเกิดการเฉี่ยวชนกับรถคันดังกล่าวจึงทำให้ร่างของผู้ตายกระเด็นตกจากรถจักรยานยนต์และถูกรถ10ล้อชนจนเสียชีวิตส่วนรถบรรทุก10ล้อหลังจากชนแล้วก็ขับรถหนีไปอย่างรวดเร็วโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจมอบศพให้กับเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีไปตรวจสอบและมอบให้กับญาติต่อไป
สมาชิกเคเบิลทีวีท่านใดลักลอบขโมยใช้สัญญาณเคเบิลทีวีมีความผิดทางอาญา ทางบริษัทจะดำเนินคดีตามกฎหมายสูงสุด และจะต้องถูกเผยแพร่ข่าวออกอากาศทางเคเบิลทีวีด้วย และหากท่านใดพบเบาะแสผู้ลักลอบใช้สัญญาณ สามารถแจ้งมายังบริษัทได้ทันที โดยบริษัทจะปกปิดเป็นความลับ พร้อมรับเงินรางวัลรายละ 1,000 บาท โดยสามารถแจ้งได้ที่พื้นที่ของอำเภอท่ายาง 032 437 505 อำเภอชะอำ 032 433 990-1 อำเภอหัวหิน 032 530 217-8 อำเภอปราณบุรี 032 623 520 อำเภอกุยบุรี และอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ 032 682 474 อำเภอเขาย้อย 032 562 088
ร้านอาหารปลาทูเรสรอง รับสมัครพนักงานกุ๊กไทยกุ๊กฝรั่งชายหญิง 5 ตำแหน่ง พนักงานเสิร์ฟ 5 ตำแหน่ง กัปตัน 5 ตำแหน่ง พนักงานบัญชี 2 ตำแหน่ง พนักงานแคชเชียร์ 2 ตำแหน่ง สนใจสมัครได้ที่โทรศัพท์ 081-837-9309
เทศบาลเมืองหัวหินโดยสำนักทะเบียนท้องถิ่นดำเนินการเปิดให้บริการการทำบัตรประจำตัวประชาชนเด็กที่มีอายุ 7 ปีบริบูรณ์และประชาชนทั่วไปในวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 16:30 น.เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ยื่นคำร้องขอมีบัตรประจำตัวประชาชนโดยหลักฐานที่ต้องใช้ในการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนที่มีอายุ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีดังนี้ 1. ใบสูติบัตรของเด็กพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องโดยเด็กอย่างละ 1 ชุด 2. สำเนาทะเบียนบ้านพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องโดยเด็กอย่างละ 1 ชุด และบัตรประจำตัวของบิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองพร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง 1 ชุด โดยผู้สนใจสามารถเข้าใช้บริการได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
และทั้งหมดนี้ก็คือการรายงานข่าวจากสำนักข่าวพีพีนิวค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกช่วงที่มีการออกอากาศจากช่อง 2 สำนักข่าวพีพีนิวค่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันกมลวรรณธนรัตน์และทีมงานฝ่ายข่าวจากสำนักข่าวพีพีนิวทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายงานรอบทิศ เกาะติด